สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สหการประมูลสาขารังสิตคลอง 8 นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถยนต์มือ 2 ราคาเริ่มต้นหลักหมื่นกัน จะมีรุ่นไหนบ้าง ตามผมมา ดีแม็กเขาหลามตัดคันนี้แต่งมาแล้วด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยมือ2เนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบแสนนะ 90,000 กว่าๆแต่คันนี้เริ่มต้น 36,000 ทุกคนดู เกรดโครงสร้าง 2 ดาวนะครับ เครื่องยนต์และเกรดห้องโดยสาร 3 ดาว เริ่มต้นที่ 36,000 เท่านั้นเป็นรถปี 2006 นะครับ ดูภายในดีกว่า ตอนเดียว เอาไว้วิ่งใช้งาน นี่ภายในไม่โทรมนะ เฮ้ยแต่ชอบล้อเขาอะ ล้อเขาสีเขียว ดูล้อดิ แต่งมาแต่สภาพโดยรวมภายนอกดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ก็มีรอยตามการใช้งานบ้างสียังสวยอยู่นะครับทุกคน ถือว่าคุ้มนะ ถ้าราคาเท่านี้นะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะ หัวเกียร์แต่งมาแล้วด้วยนะครับทุกคน ราคานี้ได้ล้อเขียวๆไป สุดยอดเลยฮะ นี่ฮะวีออสอีกคันหนึ่งราคามือสองทั่วไปอยู่ประมาณแสนเหมือนกันนะคันนี้แสนต้นๆนะครับ ยังไม่ถึงแสนกลางๆหรอกบางคันก็ถึงนะอันนี้ เริ่ม 45,000 เองคันนี้เกรดโครงสร้าง 2 ดาว เครื่องยนต์ห้องโดยสารทั้งหมด 3 ดาวหมดเลยนะ รถวิ่งไปแล้ว190,000 กิโล 190,000 กิโล นี่มาดู ภายในก็ไม่โทรมนะ ภายในยังถือว่าไม่โทรมนะ เพราะว่าแต่มันไม่มีพรมอ่ะ อันนี้ต้องไปซื้อพรมมาปูเพิ่มเองนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเลอะอะไรเดี๋ยวทำความสะอาดยาก เอาไปทำความสะอาดภายในครับเข้า car care หน่อยนึงนะครับ อาจจะมีเก็บงานบางส่วนนี้เทียน่ารถคลาสสูงที่สุดของนิสสันนะครับ ราคามือสองทั่วไปอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะทุกคน อันเนี้ย80,000เอง เริ่มต้น 80,000 เกรดโครงสร้าง 2 ดาว เครื่องยนต์ 3 ดาว ห้องโดยสาร 2 ดาวนะครับ รถใช้งานมาแล้ว 230,000 กิโล ภายในหรูอะยังถือว่าสวยนะ แต่งเป็นลายไม้ด้วยนะ น่าจะแต่งมาจากโรงงานนะ แต่ภายในหรูนะครับ ยังดูหรูอยู่เลย ภายในเบาะผมว่าไม่ต้องทำใหม่นะ เบาะชุดเบาะยังสวยนะครับ มีรอยยับนิดนึง แต่ว่าเบาะไม่ขาดทุกคน เฮ้ยท่อจริง
ไม่หรอก
ออกสีด้วยนะ ทุกคนได้ไปอย่างนี้เลยออกสีเลยนะ ได้ท่อออกสีไปเลยทุกคน ชุดสีโดยรวมยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าล้อแม็กเนี่ยแม็กโรงงานมันหายไปล้อหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เป็นยางอะไหล่มาวิ่ง แต่ภายในสวยนะครับ เบาะยังไม่โทรมเลย 20,000 ทุกคน รถยนต์มือสองเริ่มต้นที่ 20,000 แต่ยังแพงกว่าฟอร์ดอีกนะ อันนี้เกรดโครงสร้าง 2 ดาว เครื่องยนต์ 3 ดาว แสดงว่าเครื่องยนต์ยังดีอยู่นะครับห้องโดยสาร 2 ดาว รถใช้งานไปแล้ว 250,000 กิโล ถ้าซื้อไปใช้งานเองอ่ะ ถือว่าก็ยังน่าใช้นะ ขับทำงานขับไปทำธุระรถที่บ้านนะครับ บ้านไหนที่งบน้อยนะ มองหารถยนต์มือสองราคาเริ่มต้นหลักหมื่นมาที่นี่นะ ยังสวยอยู่ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบนะ แล้วสนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากให้พาไปดูรุ่นไหนเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมพาไปดูรอบหน้ามิตซูบิชิไททันนะครับ มือสองทั่วไปอยู่ประมาณแสนปลายๆนะ180,000 190,000แต่คันนี้สหการประมูล เริ่มต้นที่ 90,000 บาททุกคน เกรดโครงสร้าง 3 ดาว เครื่องยนต์ห้องโดยสารทั้งหมด 3 ดาวหมดเลย แสดงว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะฮะทุกคน ผมว่าเบาะต้องไปซักนะ กับไฟหน้าเนี่ยเหลืองหน่อยนึง อันนี้ต้องไปเก็บงานเพิ่มนะครับ แต่ราคาเริ่มต้นถือว่าถูกมากๆนะทุกคน ชุดสียังถือว่าโอเคนะอันนี้ให้ล้อไปด้วย ให้ล้อไปด้วยนะล้อสวยด้วยนะคันนี้ อาจจะอ๋ออันนี้มีบุบนะทุกคนมีบุบ เดี๋ยวข้างเขาจะวงไว้นะครับทุกคน เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ รุ่นนี้มีคนถามมาเยอะนะ เวลาออกทอกันอยู่นะครับ เวลาตอนเย็นเราไลฟ์ออกทอมีคนถามมาเยอะหลามตัดซิ่งนะ อันนี้ไม่ซิ่งนะ เริ่มต้น 90,000 เหมือนกัน ราคามือสองทั่วไปเนี่ยประมาณแสนปลายๆเลยนะครับ เป็นรถปี 2008 นะ เกรดโครงสร้าง 2 ดาว เครื่องยนต์ห้องโดยสาร 3 ดาวทั้งหมดเลย อันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่ง ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นใบประเมินสภาพนะของรถนะครับ ช่างเนี่ยจะประเมินสภาพไว้ว่ารถคันนี้เสียหายตรงไหนบ้างนะครับ เช่นหลังคาเนี่ยมีการซ่อมสีถึงโครงสร้าง ตรงไหนที่ชนหนักชนเบานะครับ แอร์เป็นไงระบบช่วงล่างเป็นยังไง ช่างก็จะบอกหมด เวลาประมูลรถนะครับ เรามีใบตรงนี้ให้ดูนะ ดูราคานะครับ ดูก่อนว่า ประมูลได้เท่าไหร่นะ เราต้องจ่ายแวตเพิ่ม 7%กับค่าดำเนินการอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณตรงนี้เข้าไปให้ดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ คำนวณเผื่อค่าซ่อมนะว่าเอ้ยมันเสียตรงเนี้ยเราได้มาราคาเนี้ยทำเก็บงานเพิ่มเท่าไหร่นะครับ คือสภาพใช้งานได้เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลย Vios อีกคันหนึ่งครับ ซึ่งที่นี่นะครับ Vios รถหลักหมื่นเนี่ยมีเข้ามาเยอะมากๆนะมาดูคันนี้กันแต่คันนี้เริ่มต้นที่ 70,000นะครับ สภาพดีกว่าคันที่เราพาไปดูมานะเพราะว่า เกรดโครงสร้างเครื่องยนต์ห้องโดยสารทั้งหมด 3 ดาวหมดเลย แสดงว่ามันยังดีอยู่นะ แนะนำว่าถ้ารถที่ซื้อไปใช้งานเองแล้วเราแบบไม่อยากที่จะซ่อมบำรุงอะไรมากนักหนาก็คือ แนะนำว่าให้เลือก 3 ดาวทั้งหมดนะครับ ดูสภาพโดยรวมชุดสียังสวยนะแต่ว่าอันนี้ช็อกวงไว้ เพราะมีรอยบุบยังไม่โทรมนะ ภายในไม่ได้โทรมเอาไปทำความสะอาดนะ เข้า car care ครับได้แล้ว ภายในยังดีอยู่นะครับ ชุดสียังถือว่าโอเค ตาม อายุรถใช้งานก็จะมีอย่างนี้บ้างนะฮะส่วนใหญ่จะแตกเนี่ยตรงนี้แตกทำสีไม่เท่าไหร่นะทั้งชิ้นนะครับ แต่ด้านข้างอะไรยังดีอยู่นะ ไม่มีรอยบุบ ถ้ามีบุบเนี่ยคงจะเอาช็อควงไปแล้ว จริงมีหลายคันมากนะที่ผ่านมาดู รถยนต์เริ่มต้นหลักหมื่นเท่านั้น รถมือสองอันนี้ Honda Jazz Jazz GE ตัวนี้เป็นปี 2008 ราคามือสองทั่วไปจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะ130,000 140,000เริ่มต้น 40,000 ทุกคนแจ๊สเริ่มต้น 40,000 นะครับ เกรดโครงสร้าง 1 ดาว เครื่องยนต์ 3 ดาวนะถือว่าเครื่องยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ห้องโดยสารได้ 2 ดาว รถใช้งานไปแล้ว 340,000 นะครับโอ้เขาทำลำโพงมาด้วยป่ะเนี่ยโอ้ติดมาหลายดอกเลยเยอะมากเลยอะ บุภายในเบาะนี้เอาไปทำใหม่นะครับอันนี้นายไปเก็บงานเพิ่มเพราะว่าเบาะน่าจะเก่าไปนิดนึงนะแต่สภาพโดยรวมชุดสียังถือว่าโอเคนะสวยอยู่ทุกคนอันนี้อะไรนะ FD ป่ะ FD นะฮะอันนี้อยู่ เท่ากับคันเมื่อกี้เลยราคาประมาณแสนต้นๆ 140,000นะฮะอันนี้เปิด 70,000 นี่ โครงสร้าง2ดาวนะครับเครื่องยนต์ห้องโดยสาร3ดาวหมดเลยคันนี้เห็นได้อะไรไหมตรงนี้ เครื่อง K20 นะทุกคนคันนี้เครื่อง K20 นะ นี่ได้เครื่องไปก็คุ้มเลยนะราคาเนี้ย ได้ล้อไปด้วยอันนี้เป็นล้อแต่งมานะครับเป็นล้อแม็กนะ ของมายังไงนะครับเราไม่ได้แกะออกไปอย่างนั้นเลยเครื่องยนต์อันนี้ K20 ถือว่าเครื่องเนี่ยสุดยอดเลยนะคุ้มจริงอันนี้เป็น Vios ปี 2010 นะครับวิ่งไปแล้ว 290,000 นะเกรดโครงสร้าง2ดาวเครื่องยนต์ห้องโดยสาร3ดาวเปิดประมูลที่ 60,000 บาททุกคนราคามือสองอยู่ประมาณ100,000ยังสวยเลยนะครับภายในไม่โทรมอ่ะจริงๆเบาะเขาไม่ขาดนะคันนี้ ชุดสียังถือว่าโดยรวมมันถือว่าโอเคอยู่นะซื้อไปใช้งานเองเนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับชุดสี เวลาช่างเขาตรวจสภาพมันมีรอยขูดรอยบุบเขาจะเอาชอล์กเนี่ยครับวงไว้ว่าอันนี้ขูดนะแต่พวกนี้ผมว่าไม่ต้องซีเรียสนะเอาไปเก็บเอาไปขัดนะฮะหาย คันนี้ Ford Fiesta ราคามือสองทั่วไปอยู่ประมาณ100,000นะครับอันนี้เป็นรถปี 2010 นะ
ราคาถูกกว่าเวฟอะเปิดถูกกว่าเวฟอะ
15,000 ถูกกว่าเวฟอะทุกคน รถยนต์ที่ราคาเริ่มต้นในเท่ามอไซค์เลยนะที่สำนักงานนะเนาะ เกรดโครงสร้าง3ดาวนะครับเครื่องยนต์และห้องโดยสาร3ดาวหมดเลยเป็นรถ วิ่งมาแล้ว 240,000 กิโล 15,000 รถยนต์ที่ราคาเท่ามอเตอร์ไซค์ทุกคนคิดดูดิชุดสี ก็มีต้องไปเก็บงานเพิ่มนะทุกคนเอาไปเก็บงานเพิ่มเนี่ยก็ถ้าทำสีใหม่อาบน้ำก็ประมาณหมื่นกว่าๆไม่เกิน 20,000นะทำสีใหม่นะครับหรือว่าทำสีเฉพาะจุดก็ได้นะถ้าไม่ซีเรียสก็เอาแค่เอาไปขัดทำสีเฉพาะจุดก็ได้ Mazda BT 50มือสองทั่วไปอยู่ประมาณ 130,000 140,000นะครับสหการประมูลเริ่มต้นที่ 60,000 บาทเกรดโครงสร้างเครื่องยนต์ห้องโดยสารทั้งหมด3ดาวหมดเลยรถวิ่งมาแล้ว 210,000 กิโล สภาพโดยรวมคันนี้ถือว่าดีอีกคันหนึ่งนะแต่ว่าเห็นฝุ่นเนี่ยฝนมันตกนะเขายังไม่ล้างนะครับ สภาพโดยรวมดีนะให้ดูภายใน เปิดกระจกอยู่ภายในยังไม่โทรมนะทุกคน ไม่โทรมครับ ชุดสีไม่มีแตกนะเฮ้ยคันนี้สวยจริง สภาพสวยเลยคันนี้ เหมือนติดหลังคามาใช่ปะแต่ว่าเอาออกแต่ไฟอาจจะเหลืองนะครับ เหลืองนะแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะสีคันนี้สวยจริง เดินมายังไม่เจอรอยสีแตกเหมือนคันอื่นเลย นะสวยมากนะครับทุกคน ไปดูคันนะข้างหน้าเดี๋ยวามีคันหนึ่งสีเขียวคันนี้สวยเลยสีเขียวด้วยแต่งมาแล้วด้วยนะวิโก้สมาร์ทแคปปี 2009 มือสองทั่วไปอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะแสนปลายๆแล้วอันนี้เริ่มที่ 60,000 เกรดโครงสร้าง2ดาวเครื่องยนต์3ดาวนะครับห้องโดยสาร2ดาวรถวิ่งมาละ300,000 นิดๆแต่งมานะเครื่องแต่งมาด้วยนะสีเขียวทุกคนสวยเลย แล้วคันนี้การจะเข้าประมูลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้เข้าลานประมูลเนี่ยมันจบประมูลเท่าไหร่ตามผมมา คันนี้เปิดที่ 34,000 ราคามือสองทั่วไปมันอยู่มันไม่น่าข้ามแสนนะตัวเนี้ย จบไปที่ 34,000 นะทุกคนคันนี้แจ๊ส 34,000 นี่คันนี้วีออสอันนี้มือสองทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 140,000นะฮะนี่เปิด 45,000 วีออสเปิด 45,000 มือสองทั่วไปอยู่ประมาณ 140,000นะฮะ นี่ใครไปดูสภาพสีก็มีมานี้ ต้องเก็บงานเพิ่มนิดหน่อยนิดหน่อยนี่ดูภายในหน่อย สวยอยู่นะสวยอยู่ เอาแล้ว นี่ลูกค้าได้ไปแล้วลูกค้า on site นะ 47,000 ถือว่าคุ้มมากๆคันนี้ นี่มาอีกลานหนึ่งสีเขียว 80,000นะได้ไปเนี่ยเอาเป็นสายย่อได้เลยนะเปิดลำโพง นะตามงานปาร์ตี้ได้เลยคันนี้จบที่ 86,000 อันนี้ D-Max นะครับ Space Cab ราคามือสองอยู่ประมาณแสนกลางๆนะถึงแสนปลายๆนะอันนี้เปิดที่ 90,000 เท่านั้นนะครับ เปิด 90,000 มีคนเอาแล้ว 90,000 นี่มี ถูกจริงถูกจริง ถือว่าถูกนะ เท่าไหร่ 94,000 ราคามือสองอยู่ประมาณแสนกลางๆเลยนะแสนกว่าๆเลย ถือว่าสวยนะครับคันนี้ถูกดีอันนี้ยาริสปี 2011 เริ่มต้น 50,000 คันนี้แต่งแล้วด้วยนะมือสองอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับคันนี้แต่งแล้วด้วย คันนี้แต่งแล้วติดเกจวัดด้วยนะแอร์เย็น แอร์เย็นด้วยแต่งท่อด้วยคันนี้แต่งท่อแล้วดูนี่ เดี๋ยวดูว่าจะจบที่เท่าไหร่ จบที่ 90,000 นะทุกคนราคามือสองอยู่ประมาณแสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะ 47,000 บวกภาษี บวกค่าดำเนินการนะมือสองอยู่ประมาณ130,000 140,000และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรถยนต์มือสองราคาเริ่มต้นหลักหมื่นที่สหการประมูลสาขารังสิตคลอง 8 นะครับหากสนใจมาพบกันได้ที่นี่ครับเรามีรอบประมูลทุกวันพุธศุกร์และวันอาทิตย์ครับ
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล